ข่าวด่วนครับทุกคน เอาอะไรมากระแสตกครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เปิดวินาทีครับที่น้องเดินตลาดที่อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมครับ เรียกได้ว่าพ่อค้าแม่ขายเนี่ยตกอกตกใจครับ ไม่คิดว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จะมาเดินตลาดครับ ให้ภาพด้านข้างอุ้มอิ้มเนี่ยบรรยายเลยนะครับว่ากว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องจะได้ซื้อของเนี่ยเป็นชั่วโมงครับฝ่าฝูงชนนะครับ คนที่เข้ามาขอถ่ายรูปเนี่ยเยอะมากๆครับ นี่หรือครับคนที่กระแสตก คนที่กระแสตกคือไม่มีคนมาขอถ่ายรูปนะครับ นี่คือศิลปินที่เขานะครับวางตัวดีแล้วก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนี่แหละครับทุกคนไปไหนมาไหนคนก็ให้ความสนใจนะครับประพฤติปฏิบัติตัวดีชอบทำบุญเข้าวัดนี่เลยครับคือแบบอย่างที่ศิลปินหลายท่านควรที่จะเอาเป็นแบบอย่างนะครับ และอุ๋งอิ๋ง ถ้าน้องยังประพฤติปฏิบัติตัวแบบนี้นะครับ ไม่มีวันกระแสตกแน่นอนสำหรับคนที่มาคอมเมนต์นะครับพิกัดเลยครับ ช่องพ่อเอกแม่หน่อยครับ เข้าไปดูได้วันนี้มีอยู่หลายคลิปนะครับ ที่ฝูงชนเนี่ยหรือว่ามวลชนเนี่ยเข้ามานะครับ ขอถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าเยอะมากๆ วันนี้ก็ถือได้ว่าลบคำเนาะที่คนบอกว่ากระแสตกเนี่ยได้ไหมทุกคนได้นะ ต้องบอกว่าโอ้โหเวลาที่น้องไปปรากฏตัวที่ไหนเนี่ยแฟนคลับก็คือให้ความสนใจแล้วก็เนืองแน่นอยู่ตลอดเวลาครับ ไม่ต้องอะไรมากครับ เวลาที่อุ๋งอิ๋งไลฟ์แต่ละครั้งนะครับ ใน TikTok เนี่ยขายดิบขายดีครับพ่อค้าแม่ค้าเขาเรียกว่าอะไรนะ แม่ค้าออนไลน์นะครับที่มาจ้างน้องไปขายเนี่ยก็คือขายดิบขายดี happy นะครับเนาะวันนี้นะครับพ่อเอกก็ได้พาดหัวข่าวนะครับ เอาไว้บอกว่า แวะซื้อกับข้าวนะครับ FC ที่อำเภอนาแกนครพนมเนี่ยตกใจหนักมากครับ ที่เจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตัวจริง แล้วก็ไม่คิดว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะมาจริง ๆนะครับ แล้วก็น้องก็ใส่บาตรด้วยนะครับทุกคนวันนี้ทำบุญใส่บาตรที่อำเภอนาแกคือซื้อของ แล้วก็ใส่บาตรเลยนะครับ บรรยากาศก็จะมีพ่ออาชิตะนะครับ เดินตามเนาะโอ้โห ทุกคน คือแทบไม่ได้เดินอ่ะต้องบอกแบบนี้เลยคือแทบไม่ได้เดินตลาดอ่ะ คืออุ๋งอิ๋งคือ โอ้โหเนาะนี่แหละคือความสุขให้กับประชาชนจริง ๆ น้องไปเดินด้วยตัวเองนะครับ น้องไปเดินด้วยตัวเองเลยนะครับ แล้ววันนี้ลูกสาวก็ใส่บาตรทำบุญด้วยนะ พอซื้อเสร็จนะครับ ทุกคนน่ารักมากจริง ๆนะครับอุ๋งอิ๋งน่ารักมากนะครับ น่ารักมาก แล้วก็วันนี้โอ้โหชาวอำเภอนาแกคือตกใจเนาะตกอกตกใจเป็นเราเราก็ตกใจเนาะซุปตาไปเดินตลาดนัดทุกคน ของจริงนะครับ ไม่พูดเยอะ เอาอะไรมากระแสตกเนาะแทบไม่ได้เดินน่ะ แม่หน่อยก็เป็นตากล้องให้ลูกเองเลยนะน่ารักมากนะครับแม่หน่อย ภูมิใจในตัวลูกสาวนะครับอุ้มอิ้มก็ภูมิใจนะแล้วก็เชื่อว่า FC แฟนคลับหลายคนภูมิใจแล้วก็เมื่อวานนี้เนาะมาคอมเมนต์ นะทุกคนก็คือมาคอมเมนต์ใน ช่องอุ้มอิ้มเนาะก็เยอะนะครับ ว่าเหตุผลทำไมถึงรักอุ๋งอิ๋งนะครับก็เยอะเช่นเดียวกันนะครับทุกคน น่ารักครับอุ๋งอิ๋งน่ารักมากแล้วก็ วันนี้นะครับเราจะเห็นบรรยากาศนะครับทางด้าน ภรรยาเนาะของพ่อคำมอดได้มีการทำโรงทานนะครับแจก FC น้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับทุกคนวันนี้คือโอ้โหน้องบารมีสูงมากจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะ บารมีสูงมากนะครับครอบครัวพ่อคำมอดเนี่ย ชีวิตดีขึ้นเพราะ FC น้องไปช่วยเหลือนะครับ วันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะเมื่อวานนี้เนาะทุกคนแบบลงขันแล้วก็ช่วยทำให้ทางด้านครอบครัวพ่อคำมอดเนี่ย มีร้านกาแฟนะครับซึ่งครอบครัวเขาก็ได้มีอาชีพ นะครับอันนี้คือโอ้โหนับถือใจแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นอย่างมากเลยนะครับทุกคน นะเดี๋ยวมิมจะนำเสนอข่าวนี้อีกข่าวหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคนก็วันนี้เนาะมาเล่าข่าวนี้ก่อนก็คือ ไม่มีคำว่ากระแสตกนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีแต่จะปังไปหน้าแล้วงานคือจ่อคิวรอแล้วก็วันที่12วันนี้เท่าไหร่แล้ว อีกพรุ่งนี้นะครับก็จะปล่อยเพลงกังนัมคลินิกแล้ว นะครับพรุ่งนี้แล้วนะนี่เหรอคือกระแสตกทุกคนคือบางทีแบบคนเข้าไปคอมเมนต์เนาะเข้าใจแหละว่าพยายามจะเข้าไปคอมเมนต์ให้น้องเนี่ยเสียกำลังใจนะครับไอ้พวกนี้คือน่าตีมือจริง นะครับเนาะ เป็นการแบบไปคอมเมนต์ให้น้องเสียกำลังใจซึ่งอิมเนี่ยไม่อยากให้อุ๋งอิ๋งเจอแต่ว่าน้องก็เจอแหละเนาะน้องก็อาจเจอแหละแต่ว่าปล่อยผ่านได้น้องเป็นคนที่แกร่งเป็นคนที่ ไฟท์ได้กับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แล้วน้องก็แบบแต่งหน้าไปน้องก็ดูนะว่าใครมาคอมเมนต์อะไรบ้างว่ามีดราม่าอะไรไหมคืออุ๋งอิ๋งรู้หมดนะทุกคนแต่พอคอมเมนต์นั้นเนี่ยเราไม่อยากให้ไปต่อ ยาวนะครับ เนาะเอาอะไรมากระแสตกก่อน สำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งวันนี้อุ้มอิ้มอาจจะแบบเสียงออกจมูกหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าอากาศแบบเปลี่ยนมากเลยเนาะแล้วก็เชื่อว่าทุกคนตอนนี้ป่วย <laughs> เพราะว่าอากาศร้อนมากนะครับร้อนแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยลม ซึ่งอุ้มอิ้มเนี่ยก็เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วเป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้วนะครับแล้วก็มาเจออากาศเปลี่ยนแบบนี้คือ ไม่ไหวแล้วก็ฝากทุกคนด้วยดูแลสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็ฝากทีมงานรถตู้เนาะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยก็แล้วกันนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงก็แล้วกันนะครับเนาะ วันนี้ก็เลยเอาบรรยากาศ ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับมาฝากนะเดี๋ยวดูความเคลื่อนไหวเมื่อคืนนี้ก่อนว่า อุ๋งอิ๋งได้โพสต์อะไรไหมได้รับมาอะไรอะไรยังไงหรือเปล่า นะนานๆทีน้องไลฟ์เนาะ โอ้โหเมื่อวานนี้ก็ได้รับรางวัลน้ำใจกันเยอะอีกทีอย่าอีกมากเลยนะครับน้องก็บอกว่าส่งงานวันนี้ขอบพระคุณที่เอ็นดูหล่าฮักแพงหล่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้จ้าพ่อพ่อแม่แม่ก็ยังฮักแพงหล่าอยู่โดยตลอดนะครับ มื้อนี้พ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจหล่าหลายอีหลีขอบพระคุณที่ไม่ถิ่มไม่ป๋านะครับ มื้อนี้หล่ามีความสุขอีหลีจ้าขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหล่าขอบพระคุณโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ที่สนับสนุนหล่าพ่อโจแม่นุชย่าสุภาพลุงอำนาจวงสาวน้อยที่มอบโอกาสให้หล่านะครับขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ฮักแพงหล่า นะครับ นะวันนี้ก็จะมีมาลัยยืนหนึ่งจากไลฟ์สดพ่อธนดลด้วย นะครับทุกคนแล้วก็ พ่อนิด พิษนันนะครับโอ้โหหลายคนเลยแม่แก้วตา พ่อกำธรนะครับ นะ อ่ะนะครับทุกคนก็ เป็นกำลังใจให้น้องนะครับพรีเซนเตอร์ นะครับเขาก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์กังนัมคลินิกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะปล่อยเพลงแล้วทุกคนเรามารอดันรอเชียร์รอแชร์กันนะครับสำหรับเพลงของอุ๋งอิ๋งพรุ่งนี้นะครับกับเพลง กังนัมคลินิกนะครับต้องบอกว่าเป็นเพลงพรีเซนเตอร์เนาะเพลงแรกของอุ๋งอิ๋งเลยอ่ะแล้วพรุ่งนี้เรามาสร้างปรากฏการณ์ด้วยกันให้เพลงพรีเซนเตอร์เนี่ยติดหนึ่งในมาแรงครับทุกคนซึ่งไม่มีใครทำได้มาก่อน เราเอาให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย ติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงแล้วก็เพลงพ่อโจเนาะเป็นเพลงคู่ นะครับเอาให้ปังเอาให้ดังแล้วภาพยนตร์ก็กำลังจะมีอีกอะไรจะมากระแสตกคนที่บอกว่าน้องกระแสตกต้องดูนะครับเนาะอ่ะก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ